ตลอดระยะเวลา 45 ปี ปตท.ไม่เคยหยุดที่จะยึดมั่นในภารกิจการสร้างความมั่นคงทางพลังงานให้กับประเทศ ควบคู่ไปกับการดูแลสังคม ชุมชน และสิ่งแวดล้อม พร้อมเคียงข้างสังคมไทยในทุกวิกฤต ปตท.พร้อมเป็นพลังและปลุกศักยภาพผู้คนในทุกมิติ พร้อมนำทุกคนมุ่งสู่อนาคตที่ดีและยั่งยืนในวาระครบรอบ 45 ปีนี้ ปตท.จึงตั้งใจมอบบทเพลง เธอคือพลังของฉัน ถ่ายทอดโดยนักร้องขวัญใจคนไทยทุกเจเนอเรชันได้แก่พี่เบิร์ดธงชัย และอิงค์วรันธรเพื่อเป็นเสมือนคำขอบคุณ และถือโอกาสชวนทุกคนมาร่วมเป็นพลังให้กันและกัน โดยเนื้อหาของเพลงได้รับแรงบันดาลใจมาจากแนวคิด จุดพลังชีวิต ขับเคลื่อนอนาคต สะท้อนวิสัยทัศน์ของปตท.ที่มุ่งมั่นสู่ธุรกิจพลังงานอนาคต และธุรกิจที่ไกลกว่าพลังงาน ด้วยความตั้งใจที่จะเป็นองค์กรของคนไทย และมุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับคนไทยทุกคนอย่างไม่หยุดยั้ง เราลองไปฟังตัวอย่างเพลงนี้กันดูนะครับ
วันที่ยิ้มหรือมีน้ำตา เรายังเดินทางมาข้างๆกัน แม้ปลายทางที่ฝันนั้นยังอีกไกล อาจจะมีบางทีที่เรา เหนื่อยล้าทั้งหัวใจ แต่รักประคองเราไว้ให้ผ่านคืนวันมืดมน ทุกๆวันที่มีแรงยืน ทุกๆคืนที่มีแรงพอให้ก้าวไปต่อ ก็เพราะฉันมีเธอ จุดพลังให้กันและกัน จากวันนั้นที่เดินร่วมทางร่วมสุขร่วมทุกข์ล้อมรวมกันเป็นหนึ่งหัวใจ จุดพลังให้ใจที่มี จากวันนั้นสู่วันพรุ่งนี้ที่แสนไกล เดินก้าวไปด้วยลมหายใจเดียวกัน